เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวกชกรใจการุณ ครูโรงเรียนวัดดอนกลอย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุทัยธานีเขตหนึ่ง ขอนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARDS ครั้งที่ สิบสอง ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน
โรงเรียนวัดดอนกลอย ได้นำนวัตกรรม การพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Assist Model ใต้ร่มกษัตริยบารมี คุณค่าความดี วิถีดอนกลอย ที่ดิฉันได้ออกแบบ มาใช้ร่วมกับขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง ห้า ขั้นตอน ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้ ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งนวัตกรรมนี้มี หก องค์ประกอบ ได้แก่ หนึ่ง A Acceptance การยอมรับทุกความแตกต่างของนักเรียน นวัตกรรมนี้มีการยอมรับทุกความแตกต่างของนักเรียน ทางด้านวิชาการ ร่างกาย จิตใจ เพศ เป็นต้น ไม่ทำให้นักเรียนรู้สึกแปลกแยกหรือโดดเดี่ยว ทำให้นักเรียนสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข สอง S Significance การให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคน นวัตกรรมนี้เน้นการให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคน ไม่มีการแบ่งแยก อคติ หรือลำเอียงในการสนับสนุน พัฒนา ดูแล และช่วยเหลือนักเรียน สาม S Skills การส่งเสริมและพัฒนาทุกทักษะที่จำเป็นให้แก่นักเรียน นวัตกรรมนี้ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนทุกคนมีทักษะที่หลากหลาย และจำเป็นต่อการดำรงชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคต เน้นการลงมือปฏิบัติจริง โดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้สร้างความรู้ โดยการนำประสบการณ์มาเชื่อมโยงกับความรู้ความเข้าใจที่มีอยู่เดิม สร้างเป็นความเข้าใจของตนเอง พร้อมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ด้วยตนเอง และการเรียนรู้ตลอดชีวิต สี่ I Inner Strength การเสริมสร้างแรงใจของนักเรียนให้แข็งแรง นวัตกรรมนี้เน้นการเสริมสร้างแรงใจของนักเรียนให้แข็งแรง ดูแลและสนับสนุนนักเรียนจากภายในจิตใจ ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตอาสา มีตรรกะทางความคิดเชิงบวก เพื่อช่วยให้นักเรียนมีแนวทางการดำเนินชีวิตและเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ดี ตามแนวทางพระบรมราโชบายด้านการศึกษา และพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ห้า S Safety การเน้นด้านความปลอดภัยของนักเรียน นวัตกรรมนี้เน้นด้านความปลอดภัยของนักเรียน โดยดำเนินการเสริมสร้างความรู้ พัฒนา และให้ความช่วยเหลือตามสี่ภัยหลัก พร้อมกับภัยคุกคามจำนวน เก้า รูปแบบ โดยจัดทำภายใต้มาตรการ สาม ป ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มีแผนและแนวทางในการเผชิญเหตุในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสมและทันเวลา หก T Tackling Problems การจัดการปัญหาของนักเรียนอย่างเป็นระบบ นวัตกรรมนี้มีการรับมือและจัดการปัญหาของนักเรียนอย่างเป็นระบบและทันท่วงที โดยได้ดำเนินการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนตาม ห้า ขั้นตอน ตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดไว้อย่างครบถ้วนและเป็นระบบ ประโยชน์ของนวัตกรรมในการแก้ปัญหาและพัฒนาคุณภาพของกลุ่มเป้าหมาย หนึ่ง นวัตกรรมนี้ช่วยแก้ปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหาได้ตรงตามจุดประสงค์และเป้าหมายอย่างครบถ้วน สอง นักเรียนได้รับการยอมรับและได้เห็นความสำคัญในตนเอง สาม นักเรียนได้รับโอกาสในการแสดงศักยภาพและความสามารถพิเศษทางด้านทักษะวิชาการ ด้านกีฬา ด้านความสามารถเฉพาะตัว จนได้รับการยอมรับและรางวัลมากมาย สี่ นักเรียนมีทักษะที่หลากหลาย สามารถช่วยเหลือและพึ่งพาตนเองได้ เกิดเป็นภูมิคุ้มกันในตนเอง ห้า นักเรียนสามารถพัฒนาตนเองได้จากภายใน ทางด้านคุณธรรม จริยธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข หก นักเรียนมีความรู้และทักษะในการป้องกันภัยที่อาจเกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เจ็ด ผลการดำเนินงานสามารถนำไปขยายผลให้กับคุณครูภายในโรงเรียน และนำไปต่อยอดพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนวัดดอนกลอย ได้อย่างเป็นระบบและเกิดประสิทธิภาพ ดิฉันมุ่งหวังว่า นวัตกรรมการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Assist Model ใต้ร่มกษัตริยบารมี คุณค่าความดี วิถีดอนกลอยนี้ จะช่วยให้นักเรียนทุกคน เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีคุณค่า และศักยภาพในตัวเอง พร้อมที่จะก้าวเดินอย่างมั่นคงในทุกเส้นทางของชีวิต ด้วยความเข้มแข็งภายใน มีทั้งจรณทักษะและสมรรถนะทักษะ พวกเขาจะเป็นทั้งความภาคภูมิใจของเรา และเป็นแสงสว่างที่จะส่งต่อสังคมให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต